ลินไม่ได้ทำจริงๆนะพี่ซันพี่ซันเชื่อลินใช่ไหม
เรามีเรื่องให้เธอช่วยอะ
คู่มั่นท่านประธานปะแก
รอวันนั้นนะคะ
ฉันจะลองให้โอกาสโซฮาจิวเวลรี่อีกครั้งแต่มีข้อแม้ว่าสลิน จะต้องมาเป็นแบบให้อมราพร
น้องคนนี้เป็นเด็กฝึกงานใหม่นะครับ
เด็กฝึกงานงั้นเหรอตามม้าไปห้องประธาน
เธอเลิกก่อกวนพี่จนไม่เป็นอันทำงานสักทีเธอโตแล้วนะพิมพ์
ขอบคุณนะครับที่มาส่ง คุณแดดถอดเข็มขัดทำไมครับ
อ้าว ก็คุณแดดไม่ได้มาส่ง แต่วันนี้แดดจะมาดูแลลินทั้งวันเลยครับ
คุณแดดลินบอกแล้วไงครับว่าลินอยู่ได้ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ อีกอย่างถ้าคุณแดดเข้าไปอ่ะมีคนจับได้ขึ้นมา เราจะดูไม่ดีกันนะครับ
แต่จริงๆอันนี้ก็งานแดดเหมือนกันนะ ก็ มาดูแลเครื่องเพชรไงถ้าเกิดมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับเครื่องเพชรเนี่ย แดดจะได้เข้าไป แก้ไขปัญหาไง โอเคไหมครับ
โอเคครับ แต่มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ยังไม่เคลียร์
เรื่องอะไรครับ
ก็คุณแดดอะเป็นพี่ชายแซมไม่เห็นบอกกันเลยอะครับ งอนแล้ว
แดดขอโทษนะครับ แดดไม่รู้ว่าจะบอกตอนไหนเลยอะ แต่จริงๆแดดอยากให้แซมพูดเองมากกว่านะ นะใช่ได้นะครับ นะ
ครับ งั้นครั้งนี้ขอยกประโยชน์ให้จำเลยแล้วกัน แต่ถ้ามีครั้งหน้าไม่รอดแน่ครับ เอ่ออีกเรื่องหนึ่งครับ ถ้าคุณแดดจะมาทำงานกับลินวันนี้ ขออย่างหนึ่งได้ไหมครับ คุณแดดต้องทำตัวปกตินะครับ เดี๋ยวมีคนจับได้
แต่ว่า เรายังไม่เริ่มทำงานเลยอะ อยู่ข้างนอกยังทำได้ใช่ไหมครับ
แดด ไม่ได้นะครับ ทีมงานเดินกันเต็มเลยครับ เดี๋ยวก็โดนจับได้กันพอดีหรอก
ไม่เป็นไรเลย
แดดครับ คนก็รู้เข้ามาจริงๆหรอก ไปครับ
อ่ะเปิดประตูให้ครับ
ไม่ต้องครับ ไม่ต้องจริง แดดเปิดของแดดเลย ลินเปิดได้นะ
แล้วนะ
แดด ดื้อจังเลยครับ ไปแล้ว ท่านประธานครับ จ้องขนาดนี้พี่ๆเขาเก่งกันหมดแล้วนะครับ
อ๋ออ๋อ ผมขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะท่านประธาน น้องสลินเนี่ยเขาผิวดีเครื่องหน้าครบอยู่แล้ว แต่งยังไงก็ออกมาดูดีค่ะ
จริงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ เป็นไงบ้างเสื้อผ้าเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีค่ะ
โอเค
โทษนะครับ วันนี้เรา ต้องใช้ดอกกานิกาด้วยเหรอครับ
อ๋อ ทีมงานบอกว่าเป็นพ็อปอะค่ะ จะให้คุณสลินถือตอนถ่ายแบบด้วย
ครับ
Your pink painted by the dawn, blushing like your face, I keep that one forever in my memories. I love the tender light that's shining on your body. Tell you your dream while the sun going down. No camera needed for this golden hour. No, what a true in the world. The pink painted by the dawn, blushing like your face, I keep that one forever in my memories. What a true in the world with you.
เหมือน เหมือนเลยอ่ะ
สวัสดีครับคุณหญิง
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
วันนี้คุณหญิงลงมาดูเองเลยเหรอครับ
ฉันอยากเห็นสลินถ่ายแบบด้วยตาของฉันเองเนี่ย ฉันมั่นใจ ว่าสลินจะทำให้ห้าสิบปีของอมรพรกรุ๊ป สวยงามที่สุด เออ ฉันว่า เดี๋ยวเราลองเอาสร้อยมาสวมกันดีกว่านะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ อืม
ภาพเหมือนที่ฉันคิดไว้เลย คุณสุริเยนคิดว่ายังไงคะ
ไรที่ติครับ แต่ไม่คิดเลยว่าหนูลินหน้าหวานขนาดนี้พอใส่เครื่องประดับปุ๊บ ดูขลังขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณสลินพร้อมนะครับ พร้อมไหมครับ มาครับ หน่อย เชิดหน่อย ลองเปลี่ยนท่าดูนะครับ นั่งลงอะไรเงี้ย ครับ อ่า
มากเลยครับ
เลยจ้ะ แจ๋วจ้ะ
แสงนี้ดีมากเลยนะครับ
ชอบค่ะ
น้องสลินลองนี้ครับนะครับ คุณหญิงเช็คภาพนะครับ
ภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้ โอ้ รูปนี้ฉันชอบใช่ใช่ใช่แต่ว่ามุมนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกช็อตหนึ่งที่ซูมเข้าไปใกล้ๆนะ
หัวนี่ดีมาก
อ่าอย่างนั้นนะคะอย่างนี้เลยโอ้รูปนี้โอเค
อันนี้ดีมากครับ
สลิน สลิน สลิน
ลิน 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 หมอครับ ลินเป็นไงบ้างครับ
คนไข้ ปลอดภัยแล้วครับ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรเหรอครับ
นี่ ไอ้คุณแซม ห้องน้ำผู้บริหารมึงก็มี มึงจะมาแย่งกูใช้ทำไมฮะ
แล้วใครใช้ไม่ให้มึงคุยกับกูวะ
แค่กูไม่คุยกับมึงเหรอ มึงจำเป็นต้องมาแย่งห้องน้ำกูใช้เลยเหรอ
โย กูยังเป็นไอ้แซมคนเดิมของมึงไม่ได้เหรอวะ
ใครแม่งโทร ว่าไง ฮะ แล้วตอนนี้อลินอยู่ไหนอะ
มันอาจจะฟังดูประหลาดประหลาดหน่อยนะ ลิน